สิให้ว่าจังไหนบ่ให้ว่าทางไปนาเข้าป่าสิให้ว่าจังได๋ท้อง
ก็ทางไปนาทางไปป่าไปหาเห็ดหาหน่อไม้นี่แหละอีหลีนี่แหละความอยากฮู้อยากเห็นความพัฒนาของเมืองไทยหั้นนะขนาดต่างจังหวัดยังขนาดนี้นะเพราะว่ามาเห็นมาสัมผัสกับหูกับตาแล้วก็โอ้โหบอกคำเดียวเลยว่านี่แหละเนาะประเทศไทย
โอ้โหถนนพี่น้องเอ๋ยนะกินถนนยังไม่ใหม่เลยท่านผู้ชมเอ๋ยนะสวัสดีพี่น้องครับสามบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมสิ่งที่บ่าวโบเห็นนี่โอ้โหประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างพี่น้องเอ๋ยนะถนนเส้นนี้ถนนหมายเลขสองศูนย์สี่เก้าพี่น้องเอ๋ยนะจากม่วงสามสิบเนี่ยบ่าวโบจะไปพนาพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดประเทศไทยสิ่งที่บ่าวโบยังไงเห็นแหละคือสิ่งที่ตัวเองได้ไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในสัมผัสน้ำบ่าวโบนั่นเองพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้องเนี่ยถนนราดยางยางดีเนาะพี่น้องเนาะอืมอ้าวโธ่คุณนะโอ้โหบ่อยากบอกบ่อยากพัฒนาพี่น้องเอ้าเดี๋ยวเดินทางไปนำบาวหมดเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยจะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นและก็ได้สัมผัสน้ำบาวโบเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าต่างจังหวัดของเมืองไทยพี่น้อง
ป้าโถถนนดีเรือลายท่องเอ๋ย
แมน
ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสองศูนย์สี่เก้าเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบมาจากม่วงสามสิบเดบาวทอง
แมน
เฮาจะไปพนากันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ้งที่เดียวพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจักเลขไหนท่องนับดูเนี่ยบ่รวมไหลทาง
อ่า ฮะ
บ่รวมไหลทางนี่ไอ้
โอ้สองเลน
สองเลนสวนกันหน่อยเนาะ
แมนสองเลนสวนกัน
แต่สิ่งที่เราเห็นนี่ป้าโถ
อลังการหลาย
นะฮะ
นี่คือถนนลาดยางใหม่ๆความหนาประมาณ
มะฮือมา
ความหนานะประมาณ
เท่าไหร่ไอ้
ประมาณสิบเซน
เบิ้งแล้วบ่
แมนเบิ่งแล้ว
เบิ้งดีแล้วบ่เอ้ยเบิ้งดีแล้วบ่ไอ้พูนจะเบิ้งนะ
สุดยอดเบิ่งดีแล้ว ป๊าดโธ่เบิ่งเอาทุกคนเด้ถนนหนทางต่างจังหวัดของเมืองไทยอันนี้คือถนนอ่าม่วงสามสิบมอจาน
แมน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 ใช่ม่วงสามสิบอุบลเด้ม่วงสามสิบไง
จังหวัด โอ้เขตอุบลอยู่เด้
คอยสิบอกให้ท่องเบิ่งกันเด้อประเทศไทยเห็นบ่เพิ่นสั่งแล้วไม่ไหมไอ้เพิ่นเปิดใส่ทันทีเลยเด้
แม่น แม่นเฮ็ด
บ่มีตัดริบบิ้นเนี่ยไอ้
แม่นเฮ็ดได้แล้วก็เปิดใส่เลยบ่มีพิธีพิถันอิหยัง
อื
นี่
ม
เฮ็ดปุ๊บเปิดให้อ่าประชาชนเขาใส่เลยเขาเฮ็ดนี่
สุดยอดพี่น้องเอ้ยสุดยอดอยากบอกคำเดียวว่าสุดยอดอีหลีเนาะสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้สัมผัส
นี่ แม่น เพราะว่ามันมันมันบ่เพียงแค่นี้เด้เพราะว่าเขาสิขยายออกไปต่ออีกในตามเบิ่งเนี่ยสิขยายอีกเบิ่งเสาไฟก็ยังอยู่ไกลอยู่ไกลพู้นอันนี้เขาเฮ็ดสองเลนก่อนสองเลนสวนก็เป็นสี่เลนเด้
จังสีได้จังสีได้จักเป็นหยังจักเป็นหยังเจ้ากระท้ายแต่ถนนเมืองไทยเจ้าท้ายไปเพื่ออีหยัง
มันบ่แม่นว่า โอ้ย เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นความพัฒนาของเมืองไทยหั้นนะ ขนาดต่างจังหวัดยังขนาดนี้นะ เพราะว่ามาเห็นมาสัมผัสกับหูกับตาแล้วก็โอ้โหบอกคำเดียวเลยว่า นี่แหละเนาะประเทศไทย นี่แหละคือสยามสยามเมืองยิ้ม นี่คือประเทศที่กำลังพัฒนาบ่ว่าสิอยู่ทางใดอยู่ต่างจังหวัด อยู่เขตใดเขตเหนือเขตใต้เขตกลาง ทางใดคือกันเบิดเขาพัฒนาทุกจังหวัดเลย โอ้โห แบบบ่หยุดบ่ยันบ่หยุดบ่หย่อนบ่หยุดบ่ยั้งเลย พัฒนาแต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้โหพัฒนาเอาแท้เอาว่า นี่แหละเนาะเขาว่าประเทศไทยกำลังพัฒนา
โอ้โหพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งเด้อ้าย
แม่น
นี่แหละคือประเทศไทยเนาะเป็นหน้าที่ของเพิ่นเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้บริหารที่จะต้องเฮ็ดจะต้องสร้างนะครับเพื่อประชาชนของเพิ่นจะได้ใช้ถนนสะดวกสบายในการเดินทาง
แม่น แม่น
มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่บ่าวโบเองนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะความจริงคือความจริงเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าฝากไว้เป็นอ่าเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นสิ่งที่เตือนใจสำหรับอ่า พอลุงเนาะที่เรามักเว้านะอยากให้เรามาเบิ่งมาเห็นซะก่อนก่อนที่เว้าอีหยังนี่ต้องเอาความจริงมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิทันได้ทันเว้าเดี๋ยวเว้าไปแล้วเนี่ยความความเว้าเนี่ยมันสิย้อนไปหาตัวเราเองเด้
แม่น
นะฮะเพราะว่ามันสิแสดงถึงกิริยามันสิแสดงถึงความรู้ของเราเนาะเฮาเว้าไปแบบบ่มีความรู้แบบบ่รู้จักบ่อีหยังเนี่ยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าเฮานั้นบ่มีความฉลาดบ่มีความอ่าที่จะเห็นการพัฒนาของเพิ่นความโง่ก็ว่าได้เด้ท้อง
อืมแม่นนี่ให้เบิ่งเอานี่เป็นอ่าเป็นบุญตาก็แล้วกันเนาะเป็นบุญตาสำหรับอ่าบ่าวทองนะที่ได้มามาสัมผัสของเมืองไทยของประเทศไทยเนี่ยโอ้โหบอกบอกคำเดียวเลยว่ามันสิเว้าจั่งใดดีอะถือว่าเป็นบุญตาก็แล้วกันที่ได้มาอาศัย หาเงินหาคำแล้วก็ไปทุกจังหวัดของประเทศไทยโอ้โหบอกบอกคำเดียวเลยว่าสุดยอด
สุดยอดเหลือหลายพี่น้องเอ้ยสุดยอดเหลือหลาย
แม่น
อี ดี อหล่อนะฮะกาเดียกาดอพี่น้องเอ้ยนะมหึมาถนนประเทศไทยราดยางอย่างดีนี่คือทางต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยจากถนนเส้นนี้หมายเลขสองศูนย์สี่เก้านะฮะพี่น้องเอ้ยนะฮะสวัสดีทักทายทางผู้ชมที่อยู่ทางนี้น้ำเด้อนะฮะบ่าวผมมาแล้วบ่าวทองมาแล้วนะฮะ
แม่น
สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยนะด้านหน้าของบ่าวโบนะฮะเลี้ยวขวาไปจะไปบ้านหนองเม็กแดงทอง
บ้านหนองเม็ก
บ้านหนองแสงบ้านไพบูลย์อีกห้ากิโลเมตรนะโอ้โหได้เห็นนะตรงไปจะไปพนาอาจารย์อำเภอพนาอำเภอตราการพืชผลเนี่ย
อ่า แม่น
อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี
อ่าความกว้างของจังหวัดอุบลนี่ก็บ่แม่นธรรมดาโอ้โฮอันนี้มาตั้งแต่จังหวัดอุบลเดะยังบ่ทันได้วิดตั้งแต่จังหวัดอุบลบ่ทันได้วิดเดะนี่
เดี๋ยวก่อนนายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายทองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับฝั่งลาวเนี่ย
เออแต่ว่ากว้างกว้างอีหลีเดะข้อยว่าจังหวัดอุบลนี่ถือว่ากว้างกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีหลอ
เอ้า
เกือบครึ่งวันพู้นนะยังบ่ทันได้ ข้ามต่างจังหวัดเลย ยังอยู่ในจังหวัดอุบลเลย
โอ้ย เจ้าเจ้าเงือดตีขนาดแล้วแล้วเครื่องวันเลยยังอยู่ในอุบลอยู่
แม่น มันใหญ่อีหลีเลยนี่ เออลุงเอ้ยเขาฝากเลยเด้อลุง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงใสลุงใส
เอาลุงที่ว่าใส่แว่นตาดำอะนะเขาบอกว่าถอดแหน่ถอดแหน่แว่น
อ๋อ ฝากยังไง
นี่อยากฝากให้เบิ่ง อย่าสุไปเว้าซุ่มซี่ซุ่มหานี่อันนี้คณะต่างจังหวัด ของเมืองไทยนะยังขนาดนี้ ชุมชนเขายังขนาดนี้นะอยู่ชุมชนอยู่ต่างจังหวัดนะอันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะบ่เว้าในเมืองนะถ้าในเมืองนะโอ้โหค่อยบอกคำเดียวเจ้าอย่าสู้เว้าทั่วทิพย์ทั่วแดนหลาย
ว้ายลุง
เออลุงเอ้ยให้เจ้าเบิ่ง
ว้ายไอ้ท่อง เจ้าคือเว่าจังสั้นเจ้าเว้าจังสั้นเจ้าสบประมาทลุงว่าไอ้ท่องจะเอาอิหยังมายืนยันว่ามันเป็นของจริง
นี่แหละก็ให้เบิ่งคลิปนี่แหละสดๆร้อนๆนี่แหละที่ไปที่มานี่แหละเคยไปเคยมานี่แหละนี่สดๆร้อนๆเด้นี่ มันบ่ได้เอาภาพที่อื่นมาตัดมาต่อมาใส่เด้นี่ของจริงของแท้เด้
ของจริงของแท้บ่มีภาพอื่นตัดต่อตรงปกแท้แน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะนี่กระทั่งเวลาพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดนะเพิ่นก็ขี่รถเส้นทางนี้ได้อ้าย
แม่น แม่น
เพิ่นไปให้ไปหน้าเพิ่นก็ขี่รถเส้นทางนี้ได้อ้าย
แม่น
สิให้ว่าจังไดบ่ให้ว่าทางไปหน้าเข้าป่าสิให้ว่าจังได๋อ้ทอง
ก็ทางไปหน้าทางไปป่าไปหาเห็ดหาหน่อไม้นี่แหละอีหลีนี่แหละนี่
เอ้ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาติล่ะ
ให้เจ้าเบิ่งคักๆเด้อก่อนที่ที่เจ้าสิเว้าหั่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งไอ้ท้องหญ้าจนขึ้นข้างๆซ้ายข้างขวา
เออ
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ซ่อมบ่ได้ใช้บ่อ้ายแต่เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อบ่อ้ายเพื่ออนาคตบ่
เพื่ออนาคตของลูกหลานเนี่ยมั้ง
ป๊าดเธอเบิ่งไปยาวไกลสุดสายตาไอ้ท้องจะเบิ่งจะเบิ่งพุ่นน่ะ ราดยางอีหลีเด้อ้าย
อีหลีนี่แหละลาดยางยางดียางใหม่ยางเอี่ยมเลย อันนี้ก็ น่าสิหลายปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ที่เขาเฮ็ดเนี่ย ถนน
บ่หลายปีกับเวลามีการทรุดโทรมมีการเสียหายเพิ่นจะสร้างใหม่เพิ่นจะซ่อมแซมรวดเร็วทันใจเลยเด้ท้อง
แม่น แม่น ถ้ามีชำรุดมีหลุมมีมีอ่าอันนั้นน้อยเดียวเขาก็มาซ่อมมาแซมเลยเด้ เออ
อยากจะบอกเลยว่านี่คือประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยแนวรวดเร็วทันใจนะเน้นสร้างเน้นพัฒนาบ่เน้นโอ้อวดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเขตพื้นที่ของอำเภอพะนาเด้อไอ้ท้อง
แม่น อำเภอพะนา ว้าวนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์นี่แหละประเทศที่กำลังพัฒนานี่แหละน้ำประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างทั้งวันทั้งคืน โอ้โห สร้างเอาแท้เอาว่าสร้างสาพัฒนา แบบโอ้โห บ่แบบแบบแบบบ่ให้อ่า คนอื่นเขาเทียบได้นะเว้าง่ายๆนี่
แบบว่า ตามบ่ทันเลยได้
แม่นตามบ่ทันนี่แหละ
นะเพื่อนบ้านตามบ่ทันเลยในการพัฒนาของประเทศไทยนี่คือเขตพื้นที่ของอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย
เขาอำนาจแล้วติ
แม่นเขตพื้นที่อำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบวกกับบ่าวท่องก็ที่ว่ามาฮอดเด้อนะฮะได้ไปหลายพื้นที่ของประเทศไทยก่อนนะที่ไปจังหวัดยโสธรค่ำคืนก่อนนอนอยู่ที่อุบลราชธานีณตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเจริญไอ้ท่องโอ้โหคำว่าเจริญไอ้ท่อง
ว้าว ว้า ว อำนาจเจริญนี่ก็บ่แม่นธรรมดาคือกันเด้อนี่ โอ้โธ่ พี่น้องเอ๋ย อีพ่ออีแม่เอ๋ย ถนนหนทาง ข้อยละสะออนแฮงอีหลี คันเว้าเรื่องถนนเนี่ย ปื๊ย
สะฮ้อนสะอ้อนแห้งอีหลีข้างบนมีเสาไฟฟ้าเด้อ้าย
แม่น คันว่าเว้าเรื่องถนนของเมืองไทยนี่ อื้อหือ ข้อยแหละ
เป็นจังไดเป็นจังได
โอ้ย เนาะ มันสุดยอดอีหลี
บอกเลยคำเดียวว่า
คำเดียวเลยแหละ สุดยอดอีหลี คักอีหลี
โอ้โหท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยทงไฮและทงหน้าตรงหน้าเป็นถนนยางดีถนนเส้นนี้หมายเลขสองศูนย์เก้าท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อ่าตุลาไฟ
จากม่องสามสิบมาพระนาพี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้ไฟฟ้ายางใหม่เด้อ้าย
แม่น ก็เขาติดตั้งอย่างใหม่ๆเลย ไฟฟ้า เสาไฟฟ้า
โอ้
ไฟไฟหรือหลอดไฟมันเป็นหลอดไฟธรรมดาเด้นี่หลอดไฟ
จังไดอ่ะทำไมมันพิเศษใจมันหอได้บ่
บ่ มัน มันห่อบ่ได้ แต่ว่ามันหลอดใหญ่
โอ
คิด้เบิ่งเอานี่ มันบ่แม่นต้นเดียวเด้ บักหลายต้นนี่ เขาเปิดแต่โอ้ย เปิดไฟ
แล้วไผล่ะสิเอาค่าไฟมาจ่ายนะอ้าย
โอ้ย อันนี้ก็พู้นแหละ น่าจะเป็น อ่ารัฐบาลพู้นแหละ
หน่วยงานเนาะหน่วยงานรัฐบาลแต่ละหน่วยงานมันมีหลายหน่วยงานบ่ว่าสิเป็นกรมทางหลวง
เออ แม่น
ทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบททางหลวงหมู่บ้านหลายอย่างเนี่ย
แม่น
โอ้ย
นี่แหละคือประเทศที่เขาพัฒนานี่ โอ้โห พอแต่ตะเวนลงน้อยเดียว ไฟก็ขึ้นมาโลด ปูมเลย สว่างจ้า ทั้งวันทั้งคืน
โอ้สว่างไสวทั่วทุกเส้นทางทุกท่านเอ๋ย
โอ้ ย แม่น
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่คือการพัฒนาของประเทศไทยเพิ่นพัฒนาดีนะประชาชนเพิ่นก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้การบริหารเนาะพี่น้องผู้นำนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะถ้าผู้นำบ่ดีถ้าผู้นำบ่มีการพัฒนาบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการเฮ็ดบ่มีความเฉลียวฉลาดก็ไปบ่ได้เด้อ้าย
แม่น เออ มันก็สิส่ำนั้น
ตันเด้อ้าย
มันก็สิส่ำนั้นแหละ
โอ้ย
บ่ไปไสมาไสแล้วก็ส่ำนั้นแหละ
ก็อยากให้เบิ่งเด้อทางเพิ่นเอ้ยเลือกผู้นำนะหรือว่าผู้นำใดที่เพิ่นบ่มีความความรับผิดชอบนะคนไทยนะหรือว่าเพิ่นบ่มีคุณสมบัติเพิ่นบ่กล้ามาเป็นเด้อ้าย
แม่น
เพิ่นจะลาออกเพิ่นจะถอนตัวเลยสังเกตเห็นได้ว่าหลายๆเทื่อจะมีการบริหารที่ล้มเหลวเพิ่นจะลาออกเลยเลยคนไทยเนี่ย
ถอนตัวเลยแหละ แม่น
โอ้ยเพิ่นบ่อยู่ให้แบบว่าประเทศตัวเองล่มจมและถอยหลังไปหลายกว่านี้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่ได้ก็สละ
นี่
สละสิทธิ์ออกซะ แม่นบ่ล่ะ ถอนตัว
ถูกต้องถูกต้อง
ถอนตัวแล้วก็เอาผู้ใหม่ที่มันเฮ็ด อ่า ดีๆ บริหารดีๆ มาบริหารให้ประเทศชาติบ้านเมืองมันเจริญรุ่งเรือง
อยากให้เบิ่งเอาเด้อ้ายอยากให้เบิ่งเอาบ่ว่าไอ้ทองบ่แพ้ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะเบิ่งเอา
ก้าวหน้าต่อไปน่ะ แม่น
ถนนหนทางนี่คือหน้าคือตาของประเทศส่วนหนึ่งเนี่ยอ้ายเอ้ยเนี่ย
แม่น
ถนนหนทางเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อหากันเนาะพี่น้องเนาะไปสร้างความสัมพันธ์หรือว่าการค้าการขายการเดินทางแบบสะดวกสบายบ่ว่าสิเป็นการไปตรงไร่ตรงนาเนี่ยการไปศูนย์ราชการเพื่อร้องเรียนเพื่อร้องทุกข์หรือว่าไปสถานีตำรวจเนาะพี่น้องเพื่อแจ้งความเวลาเกิดนั่นเกิดนี่เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายไฟไหม้จังซั่นเป็นต้นพี่น้องเอ้ยและก็สิ่งที่สำคัญเลยเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นจะมีรถโรงพยาบาลเด้ถามโทรกลิ้งไปหาทางที่เพิ่นแล่นไปวัดบ้านเลยเด้อ้าย
แม่น อา
หนทางก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการนำเดินทางเพื่อให้ถึงหมอถึงสถานที่ที่ ปลอดภัยสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่เราจะไปทำการค้าการขายว่าสิเป็นตลาดเนี่ยอ้าย
แม่
ถ้าเช่นจะปลูกผักอ้ายถ้าจะอยู่ห่างไกลจากตลาดสักสามสามสิบกิโลถ้าถนนบ่ดีเจ้าก็ใช้เส้นทางในการเดินทางเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยอ้าย
มันก็บ่ได้ขายหรอก
แล้วพืชผักเจ้าสิบ่ตายบ่เน่าบ่อ้าย
แม่นแม่นเสียหาย
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะคือการสร้างถนนเพื่อสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องทุกอย่างดีเบิดเนาะพี่น้องถ้าถนนดีได้ท้อง
แม่น
นี่อ่ะอีกห้ากิโลถึงอีกห้ากิโลเมตรขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะถึงอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ
ว้าวสิเข้าเขตอำนาจเจริญ
แม่นไอ้แม่น
ป้าโตพี่น้องคลิปนี้ปุ้ยพี่น้องเห็น
เป็นจังไหน
ถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยถึงว่า อิ่มอกอิ่มใจหลายพี่น้องเอ้ย เห็นถนนหนทาง
จากจุดนี้เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านเด้อไอ้
หมู่บ้าน
แม่นแล้วแม่นแล้วนะฮะหมู่บ้านพี่น้องเอ๋ยนะเห็นแล้วบ่พี่น้องเห็นแล้วบ่จากถนนหมายเลขสองศูนย์สี่เก้าเด้อท่านผู้ชมเนี่ยบ่าวโบเองจะตัดไปที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสี่ท่านผู้ชมเอ๋ยนะแยกนี่ไอ้ท่องแยกนี่ดอนลิงว่าซั่นไอ้ท่อง
ดอนลิง
เอาคือว่าดอนลิงว่าซั่นดอนลิงอาจจะมีลิง โอ้ถนนดีแต่พี่น้องพี่น้องเอ้ยคือดีแท้ดีแท้ดีว่าเนาะพี่น้องเนาะเขตพื้นที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญท่านผู้ชมนะฮะเบิ่งที่ไหนถนนหนทางไปไสกันแล้วแต่ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่าวทองเอ๋ย
สุดยอด
ถนนดีเหลือหลายนะจากถนนเส้นนี้ไปอำเภอตระการพืชผลทุกท่านนะฮะ บ่าวโบเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสกับสิ่งที่ตัวเองไปสิ่งที่ตัวเองผ่านเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์ โอ้สุดยอดดีๆบ่ให้เว้าบ่ให้เอ่ยบ่ให้แบบว่าอื้อหือจักเสียคำใดมาสรรเสริญเยินย่อปอปั่นพี่น้องเอ๋ยนะสิ่งที่เห็นนี่คือความจริงตรงหน้านี่คือคลิปวิดีโอจริงเนาะพี่น้องถ้าท่านใดที่บ่เชื่อกะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบเองได้เดินทางได้เห็นในประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ พี่น้องครับ ถ้าบ่มีผู้นำบอกกันเลยว่า ผู้ตามก็จะเสียจังไดจักสิเริ่มต้นจังไดเนาะพี่น้องเนาะทุกการกระทำทุกการเฮ็ดทุกการสร้างทุกการผลงานก็ต้องมีผู้นำพาในการเฮ็ดในการนำทางนั่นเอง อันนี้คือบ้านดอน ดอนขวัญว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอ้ยเอา บ่าวเองจะเลี้ยวไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวไปทางถนนฝั่งขวามือเด้อข้างซ้ายไปอำเภอพนา ฝั่งขวาไปตราการพืชผลแม่น้ำสองสีแปดสิบสามกิโลเมตรผาแต้มเก้าสิบกิโลเมตรในเขตพื้นที่อุบลเนี่ยไอ้ท้องตราการพืชผล ถนนหมายเลขสอง หนึ่งสามสี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะตราการพืชผลเนาะพี่น้องนี่ มาแล้วมาแล้วทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย คลิปวิดีโอนี้ภูมิใจนำเสนอบาวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเนี่ยสำหรับคลิปนี้โอกาสนี้บาวโบขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบวิดีโอของบาวโบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อจะเป็นแนวทางในการให้คลิปวิดีโอต่อต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้สำบายดีกุดข้าวปุ้นไอ้ท่องเอ๋ยธนาคารพืชผล
กุดข้าวปุ้น
แมน